เฮ้ยฮัลโหล โอ้ว้าวทุกคนดูนี่สิพระเจ้าจอร์จ โว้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  เฮ้ยสัตว์ป่าของเรามานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเจ้านี้คือ buffalo yellow buffalo โอ้ elephant ช้าง โอ้โห เจ้าช้าง ตัวใหญ่มากเลยทุกคน เฮ้นี่ช้างตัวเล็กมีไฟด้วยข้างหลัง นี่เขามีไฟอยู่ข้างหลังเขาด้วย โอ้ตามพี่แม่ไปเลย โอ้และนี่คือเจ้าโอ้ย เจ้าช้างใหญ่สีส้ม elephant เหมือนกันเป็นช้างแอฟริกา โอ้โหเจ้าควายล้มไปแล้วทุกคน ว้าว นี่โอ้โหนี่ไปทางไหนเนี่ย และนี่คือ Lady โอ้ ว้าว นี่คือเจ้ามังกร ไดโนเสาร์ ปีกยาวนี่เดินบนฟ้านี่เลย โอ้โหดูที่เขาจะตกตรงนี้มั้ย และนี่คือแมมมอธเจ้าช้างแมมมอธเอาเจ้าแมมมอธไปด้วย one two three let's go โอ้ ลงไปแล้ว เฮ้ โอ้โหนี่ช้างไปนู่น นี่ช้างตัวนี้จะปีนเขาไม่ได้ทุกคน โอ้นี่เจ้าแมมมอธกำลังจะกระโดดแล้ว ว้าวมีโอเค โอ้ นี่คือเจ้าดักส์ โอ้ นี่คือพี่เป็ด อ้าวโอเค โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ บ๊ายบาย